เดี๋ยวไล่ตั้งแต่ตอนวัดงานเลยนะครับ จนถึงติดเสร็จเลย ตัวนี้เรียกว่าขาจับม่านม้วนนะครับ ในขาจับม่านม้วนเนี่ยสำหรับยี่ห้อนี้ข้อดีของมันเลยคือ มีลิ้นแยกจากตัวขาเห็นไหมครับ ลิ้นเนี่ยสามารถปรับระดับได้นะครับ เกิดหน้างานที่มันไม่เท่ากันของระดับผนัง เราก็จะมาปรับลิ้นตรงนี้ช่วยเอา ปรับเพื่อให้ได้ระดับแนวระนาบของมัน ก็จะทำให้ติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องขันลิ้นนี้ให้แน่นก่อน ให้มันได้ระดับระนาบเดียวกันทุกๆตัวนะครับ เวลาติดเข้าไปที่ผนังระดับลิ้นมันก็จะตรงกัน ถ้าไม่ได้ล็อกให้มันแน่นนะครับ เกิดติดเข้าไปแล้ว ตัวหนึ่งยื่นออกมาเยอะ ตัวหนึ่งไม่ได้ยื่นออกมา เห็นไหมฮะ ลิ้นมันก็จะไม่ตรงกัน เวลาไปเกี่ยวติดตั้งมันก็จะติดตั้งได้ยาก ติดตั้งไม่ได้ สำหรับรูที่จะเลือกเจาะนะครับ ก็เลือก2รูนะครับ รูนี้ก็สำหรับมันเคลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ รูนี้เอาไว้สำหรับเผื่อเคลื่อนขึ้นลงนะครับ ส่วนรูตรงกลาง fix ไว้คอยจับ center หา balance ของมัน ก็แล้วแต่ช่างแต่ละคนเอาไปปรับใช้กันนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ จะใช้ขาจับอยู่ที่ 3 ตัวนะครับทีนี้ จะวางระดับขาในตำแหน่งไหนบ้างนะครับ วางตำแหน่งซ้ายนะครับ ให้มันเข้ามาสักประมาณ 5-10 เซนนะวางขวานะครับ แล้วก็วางตรงกลางครับ ระยะการวางของขาจับจะวางประมาณนี้นะครับ ไล่วัดกันครับ ชุดนี้นี่ขึ้น 10 เซนนะครับ ตรงกลางก็ เอา center มันนะครับ เตรียมสว่านกระแทกไปเจาะผนังปูนกันนะครับ เมื่อเจาะรูที่ผนังเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาเตรียมพุกพลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวสกรูที่เราใช้นะครับ เป็นตัว 1 นิ้วนะครับ ตีพุกไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถึงขั้นตอนการยิงขาแล้วนะครับ สว่านเราใช้เป็นแบบไร้สายนะครับ เพื่อความสะดวกความคล่องตัวในการทำงานนะครับ ก็จะมายิงขากันนะครับ ตัวนี้มันจะเลื่อนซ้ายขวาได้ ตัวนี้เลื่อนขึ้นลงได้นะครับ นะฮะยิงเข้าไปก่อน เอาให้พอหลวมๆพอนะฮะ นั้นยิงอีกตัว แล้วตอนนี้เราค่อยหาระดับ ทำหาระดับนิดนึง ยิงอัดให้มันแน่น กลับมายิงอัดอีกตัวหนึ่งให้มันแน่น เรียบร้อย เกี่ยวลิ้นเข้าไปนะครับ โดยที่เกี่ยวหลังเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ดันขึ้นเพื่อแป๊กหน้านะครับ เห็นไหมครับ ได้ละ เกี่ยวหลังแป๊กหน้า เห็นไหมครับ เวลาถอดออกเราก็กดที่ลิ้นด้านหน้า หลุดแล้ว แค่นี้เองครับ ง่ายมากเลยครับ ติดตั้งง่ายมาก เกี่ยวหลังแป๊กหน้านะครับ